5 คุ้มคุณสมชายหงคำ หัวหน้าคุ้มอาหารประเภท หยังกาบกาบ ลาบเป็ด แล้วก็ต้มเป็ด ขอเสียงหัวหน้าขอเสียงทีมงานคุ้มที่5ด้วยค่ะ แพ้แล้วคุ้มอื่นบัดนี้เสียงคอย คุ้มที่6นะครับตัวเต็งแล้วก็ตัวตึงนะครับ คุ้มที่6คุณประดิษฐ์ไหลรินมาบอกคะค่าขายพัก หัวหน้าคุ้มอาหารประเภท แกงส้มปลาทอดแถมด้วยผลไม้นะคะเป็นอาหารเสริมนำโดยแม่ครัว อย่างก็ อ๋อนำโดยเซฟกระทะดำแม่นกน้อยอุไรพรอยู่ไหนคะเนี่ยแม่นกน้อยเนี่ยแม่สอทอนะคะเพิ่นกระทะดำอุ้ยต้นเสียงขอเสียงดังๆหน่อยคุ้มที่6คุ้มที่7คุ้มผู้ซอยขึ้นมาหน่อยแต่คนแบบนี้ คุ้มที่7คุณเตียงเมษาคุณ น่าสวัสดีเด้อคุ้มอื่นพนักสวัสดีเด้อจะเห็นแล้วบอกคุ้มคอยค่ะก็ชอบมากับมือเด้อ หัวหน้าคุ้มที่7อาหารประเภทผัดเผ็ดปลาดุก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  ขอเสียงคุ้มที่7หน่อยเฮากับแม่ได้เอ๊ะ ดังก็ดูห้องใส่ไม้ โอ้คุ้มที่8แน่มากคือหลายแท้มือนี้ คุ้มสุดท้ายคุ้มที่8นะคะคุณวินัยนวลศรีหัวหน้าคุ้มอยู่ไหนให้ลูกสะใภ้มาทำหน้าที่แทน อาหารประเภทแกงอ่อมใส่หวายหวายหวายใส่ไก่บ้านบ้านบ้านขอเสียง คุ้มที่8ด้วยค่ะ โอ้ยมีกระเทยอยู่คนหนึ่งเสียหนักกว่าหมู่แต่ยิบ อ่ะ สรุปว่าคณะกรรมการของเราตอนนี้พร้อมนะคะขอเชิญผู้ใหญ่บ้านท่านสทเดินตามกรรมการเพื่อความโปร่งใสโดยเริ่มจากคุ้มที่1นะคะ กรรมการตัดสินอย่างกับผู้ใหญ่กับผู้ช่วยนี่เด้อ <laughs> คุ้มชทบ่ต้อง <laughs> บ้าว่าสั้น สำหรับรางวัลของเราก็จะมี3ประเภทนะคะประเภทซุ้มสวยแต่งซุ้มดีประเภทมี2ประเภทนะคะก็ประเภทอาหารอร่อยคุณภาพนะคะจะรวมกันเป็น2ประเภทแต่ละประเภทก็จะมี3รางวัล1 2 3นะคะ ยายรวยอยู่คุ้มใดอยู่นี่ เรียนไปหาคุ้ม2แล้วบอก ท่านสทแล้วก็ผู้นำทุกท่านสทคุ้มไปใส่แล้วก็บเดินตามเพื่อนแน่จะหน่อยเป็นพยานหลักฐานนะคะว่า กรรมการให้คะแนนเพื่อนก็เสื่อมให้เด้ออย่าไปเบิ่งตอนเพื่อนให้คะแนนเด้อ
อย่าซีมได้เด้อจะไปฮอดแปดฮอดคู่แปดแล้วมันรีบด่า
เพลงไปแล้ว มันบ่จักรถเด้ เปิดเพลง รางวัลที่เขารอในการชิม
มันสิบ่จักรถฮอดคุ้มแปด
นะคะ หลังจากนั้นก็ตักอาหารมาให้แขก VIP ของเราด้วยนะคะสำหรับซุ้มแต่ละซุ้มนะคะ เอามาตั้งโต๊ะให้กรรมการสองโต๊ะนะคะ ไปเดินตามเลยค่ะ ค่ะกรรมการมีสองคนให้สทเป็นผู้สังเกตการณ์นะคะ กับผู้ใหญ่ดูแล้วก็ผู้ใหญ่ยอด แล้วก็สททองแดง ให้สังเกตการณ์ว่าคณะกรรมการสองท่านนี้ ให้คะแนนถูกต้องตามที่ท่านได้วินิจฉัยไหมคิดเอาว่าเป็นยังไงยังไงนะคะ จะให้กรรมการเดินแค่สองท่านนะคะ เป็นผู้ติดตามผู้สังเกตการณ์นะคะ
กรรมการดูภาพรวมเลยนะ
คุ้มที่สอง
บรรเลงเพลงต่อไปค่ะ เรานะคะ หลังจากจับสลากเสร็จนะคะ ก็จะหลังจากประกวดเสร็จก็จะเปิดการทำสลากเพราะกรรมการ วนไปวนมากันอยู่นะคะ เมื่อเด้อพี่น้องรางวัลจักรยานพันออก
แกงเหี่ยวใส่ไก่ แกงหยวกใส่ไก่
สำหรับคุ้มต่อไปก็เตรียมตัวต้อนรับคณะกรรมการของเราไว้ให้ดีนะคะ ถ้าอยากมีลีลาในการต้อนรับก็เชิญได้นะคะ หน้าซุ้มของท่านได้เลยนะคะ เปล่าก็ได้เด้อค่ะแต่ละซุ้ม
ไปขีดเต็มก่อนเด้อจงไว้แน่จะเผาขีดเต็มเด้อ
ขี้เต็มแล้วคุณ ขี้เต็มแล้ว
เผาขีดเต็มเลยเด้อ
ใครหรอกเอาคนท้องใหญ่มาเป็นกรรมการ
สำหรับอาหารนะคะอาหารหลังจากที่คณะกรรมการได้ให้คะแนนผ่านพ้นไปแล้ว แต่ละคุ้มให้นำอาหารมาไว้ที่โต๊ะกลางด้วยนะคะ และก็เครื่องดื่มเปิดได้สำหรับคุ้มที่หนึ่งนะคะ คุ้มเครื่องดื่ม คุ้มละ3 ขวดนะคะ
กรรมการนี่คุ้มผู้ใหญ่นะครับ
เอามาไว้ที่โต๊ะ
ผู้ใหญ่นะครับ
ของ กรรมการแล้วก็
ไม่ได้กดดันนะครับไม่ได้กดดัน
จะมานะคะ
อันนี้คุ้มใหญ่นี่
ก็อาศัยอาหารแต่ละคุ้มที่
ไม่ได้กดดันนะครับคุ้มผู้ใหญ่ครับ
เพราะว่าโรงครัวกลางของเราไม่ได้ทำนะคะ
นี่คุ้มนี่บ่ธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวมีนางรำมาเชียร์พ่อนี่
ผู้ใหญ่ยอดออกมาเด้อฮอตคุ้มคุณผู้ใหญ่ดู
เออย่างกายเลย ย่างกายเลย
เดี๋ยวผู้ใหญ่เป็นกรรมการ
โอ้ อร่อยจังเลย นะครับ ผู้ใหญ่นะครับ
คุ้มผู้ใหญ่นะคะ คุ้มนี้ฝากด้วยนะคะ กรรมการ
แต่ละคุ้มมีแต่คุ้ม
ผักเราก็มีหลายชนิดนะคะ อร่อยไหมคะ แจ่วมะกอกปลาแดกของคุ้มสองค่ะ นำทีมโดยคุณยายวันนะคะ รสชาติปลาเป็นยังไงบ้างคะ หมักปลา
กรอบนุ่ม
เป็นอะไร
เจ้าอยู่คุ้ม กรอบนุ่ม เดี๋ยวเราจะอยู่คุ้มใด จะอยู่หมู่ 6 พุ้นเด้อ อย่าเข้าข้างนำกันเด้อ หมู่ 6 กันเด้อ อย่าเข้าข้างเด้อ
ไปซื้อแม่ผู้ใหญ่กัน โอ้ย
นะคะ ท่านใดที่ว่างก็ขอให้เอาจานนะคะ เอาจานถ้วยมาเก็บ มาเอาอาหารจากคุ้มมาไว้ที่โต๊ะของคณะกรรมการด้วยนะคะ ของเราค่ะ ช่วยกัน
เดี๋ยวมันรอด
ก็อย่าเพิ่งเปิด อย่าเพิ่งเปิดทานนะคะ หลังจากประกวดไปเสร็จแล้วก็อย่าเพิ่งเปิด อย่าเพิ่งกินนะคะ ลูกคุ้มอย่าเพิ่งกินนะคะ